ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพวกเรา
Siamese Kittenz ค่ะ สวัสดีค่ะ หนู หนูชื่อเค้กชื่อเป็นลูกแมวสีม่วงค่ะ ไอ จี ของหนูคือเค้กซีโร่โอสองตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ เบลล่าลูกแมวสีส้มค่ะ ไอ จี ของหนูก็คือ bella dot siamese kitten ค่ะ
สวัสดีค่ะคิทแคทลูกแมวสี น้ำเงินค่ะ ไอ จี ของหนูนะคะ ก็คือ kitcat dot siamese kitten ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อันดาลูกแมวสีขาวนะคะ เพจ Facebook ของหนูก็คืออันดาสองศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะทยา Siamese Kittenz นะคะ ลูกแมวสีฟ้าค่ะ เพจ Facebook ของหนูนะคะ ก็คือทยากัญญาพัฒน์พลอยบ้านแพ้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกแมวสีชมพูค่ะ ก็ ไอ จี ของหนูนะคะก็คือ S S A Y O N A R A I G ค่ะ แล้วก็ Facebook นะคะกิริดาไซโยค่ะ
สวัสดีค่ะบีเบลลูกแมวสีเหลืองค่ะ ไอ จี ของหนูนะคะก็คือ บีเบล dot siamese kitten ค่ะ
ก็สำหรับเพลงแรกที่โชว์ไปนะคะ
เพลงใหม่ล่าสุด
ของเรานะคะ ชื่อเพลงว่า
Rum Raisin Boy ค่ะ
ก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ปล่อยที่นี่แล้วก็ทุกคนได้ฟังกันที่นี่เป็นที่แรกเลยนะคะ ก็ special มากๆเลยนะคะ ก็
ถ้าลงเมื่อไหร่เปิดใช้หนึ่งสี่หนึ่ง
จะปล่อยแล้วเนอะก็ภายใน
เก้าโมงตรงหนึ่งสี่หนึ่งขอทาง
ยังไงก็
ที่ศรีสะเกษนะ
ติดตามกันด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
อ่ะงั้นเราไปเพลงต่อไปกันเลยดีไหมทุกคนพอจะทราบไหมคะว่าเพลงต่อไปเป็นเพลงอะไร
ซินเดอเรลซินเดอเรลซินเดอเรล
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราไปเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เคยใช้หนึ่งสี่หนึ่งครับ เพลงนี้ เคยใช้เก้าธันวาคม
เพลงสุดท้ายจบไปเลยแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
เริ่มใช้เก้าธันวาหกห้าครับ
ขอประชาสัมพันธ์เรื่องบูธนิดนึงนะคะ ก็ วันนี้พิเศษนะคะบูธของเรานะคะ ใครที่ซื้อซองสุ่มครบสองใบนะคะ จะได้ไฮทัชพวกเรานะคะเอ่อทั้งหมด เจ็ด คนแล้วก็ ตามกฎเดิมของการซื้อกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็ จะได้เซลฟี่กับ member สองคนนะคะ ก็นั่นเลยค่ะตามนั้นนะคะ ก็บูธของพวกหนูนะคะ เปิด ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มนะคะ เรามีเปิดยาวๆเลยค่ะยังไงก็มาเจอกันได้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
เอาละ
ถ่ายรูปก่อนนะ